สวัสดีครับ ผมโจลูป คุณชื่ออะไรครับ
ป๋องลูกครับ
ไอ้เย้ทำไมพูดเบาฮะ
ถ้าพูดดังเดี๋ยวจะเสียงดังครับ
เฮ้ยเย้เก้มีเขิน วันนี้นะฮะเป็นวันเกิดของเพื่อนเราชื่ออะไรครับ
น้องกันครับ
ชื่อกันนะครับเป็นเพื่อนกันมานานมากวันนี้แก๊งลูปเราเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าวันเกิดของคุณกันนะเนี่ยมีอะไรกันบ้างที่แบบเด่นๆดังๆที่เราจะต้องมากันเลยนะเวลาเห็นคลิปนี้นะต้องมาเลย แล้วเดี๋ยวพอเสร็จงานนี้นะฮะยังไม่พอวันนี้วันที่อะไร13เจอกันอีกทีวันที่18ครับผมเป็นงาน meeting ใหญ่ของเราเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะวันนี้มีใครบ้าง เดี๋ยวเราจะมาฟังคำอวยพร ของแต่ละคนนะครับเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนเราเอาคนแรกเลยครับเราให้เกียรติคุณป๋องครับผมทางนี้ครับ อวยพรอะไรน้องๆดีครับผม
ก็เนื่องในวันเกิดของน้องกันนะครับ ก็ ขอให้น้องกันมีความสุขมากๆเป็นที่รักของเพื่อน เป็นที่รักของพี่ ที่รักของน้องทุกคนในกลุ่ม แล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรือง
รถไฟหน่อย
มีแฟนใหม่เร็วๆ
เยี่ย
คันมาก
โอ้ยคำนี้นะฮะมัน
อยากหล่อ
แล้ว พี่ครับแล้วถ้าเขายังรักแฟนเก่าเขาอยู่อะครับพี่
รักได้แฟนเก่าเราไม่ได้มีแฟนใหม่แต่เรามีแฟนเพิ่ม
เยี่ย ยอดฮะนี่คือคอนเซปต์ของคุณป๋องนะครับ เมียเขาไม่มี
รักครอบครัวครับผม
เอามีเหรอพี่แล้วไหนตอนนั้นบอกโสดไง
มีครับ โสดเฉพาะคืนนี้โสดเฉพาะคืนนี้ครับ
ไอ้เหี้ยจำไว้นะครับกล้องคุณจำไว้นะฮะคำนี้เดี๋ยวสักวันจะต้องถึงหูพี่ต่ายนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ท่านผู้ใหญ่คนต่อไปนะฮะที่เราจะลืมไม่ได้
ครับ
คือพี่โอ๊คของเรานะครับต้องบอกว่าท่านเปรียบเสมือนประธานกลุ่มแล้วก็
ครับ
ท่านเป็นผู้ที่มีเขาเรียกว่าปูชนียบุคคลแล้วกันครับ ทางนี้เลยครับดวงซ้ายครับดวงซ้าย
โอ้รุ่นไพ่อยู่อย่ามายุ่งกับกู
อ๋อลุ้นไป เดี๋ยวขออวยพร น้องกันนิดนึงครับพี่
คมครับ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้ก็น่าจะ22 24 24ครับ
เฮ้ย เขาไม่มีอะไรมากขอให้น้องกันมีความสุขมากๆเนอะแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปก็เลี้ยงต้อยเด็กเยอะๆเป็นตัวอ่อนนะแล้วพอตัวอ่อนโตปีกกล้าขาแข็งตัวอ่อนก็บินจากไป เนี่ยสิ่งที่น้องกันนี่ต้องทำนะ ปีนี้ขอมีความสุขมากๆเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตรัก
คือที่ผมขำเนี่ยไม่ใช่อะไรนะพี่มีแต่คนอวยพรเรื่องตัวอ่อน
คือกันเนี่ยมันเรียนมาไม่อะไรนะคือมันจะเปิดฟาร์มเลี้ยงพวกตัวอ่อน
ครับผม
แต่ว่ามันชอบมากตัวอ่อนเนี่ยมันฝังใจกับตัวอ่อนเหลือเกิน นี่ได้ข่าวว่าได้ตัวอ่อนมาอีกแล้ว
แต่ เฮ้ยพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้
เอ้ ยได้ตัวอ่อนมาอ่อนหนักกว่าเก่าอีก <laughs> ก็ขอให้ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตรักชีวิตการงานทุกอย่างร่ำเรียนขอให้จบไวๆนะรถแรงๆนะจ๊ะ
โอเค ได้ครับขอบคุณครับพี่โอ๊คครับ
ครับสวัสดีครับ
คนต่อไปเลยครับผม ดับก่อนดับไหมดับ
มีความสุขมากๆมีแฟนใหม่เร็ว
มีความสุขมากๆมีแฟนใหม่เร็วๆ โอ้ทำไมมีแต่คนอวยพรเรื่องแฟนก็ไม่รู้คุณหนึ่งตอนนี้กับชีวิตคู่เป็นไงครับ เป็นไงครับชีวิตคู่ตอนนี้ อะไรครับอะไรนะฮะ อะไรครับ โอเค อุ้ยแบบว่า มีฝาโซดาลอยมาฮะต่อไปคนขวาครับคนขวาน้องหมอครับน้องหมอ ขวานี่ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ แน่ ต้องบอกกันนะฮะคนนี้แฟนตากล้องไอ้เหี้ยแฟนชื่ออะไรครับก่อนเราจะให้น้องเขาอวยพรเราถามก่อนแฟนชื่ออะไรครับ เยี่ย เยี่ยเยี่ย เอาอวยพรอะไรพี่กันครับอวยพรอะไรพี่กัน
ก็ ขอให้เรียนจบเร็ว
เรียนจบเร็วๆอะไรครับอะไรครับ
จะดีใจหรือเจ็บดี
สุขสมหวัง อะไรอีกอย่าง
สังคังเต็มขา
โอเคไม่เป็นไรครับ
มีความสุข
สุขสมหวังมีความสุขขอบคุณครับคนต่อไปนะครับคนขวาเรานี่รุ่นน้องอย่าปิดอย่าปิดนะฮะ อันนี้เยอะ อันนี้ต้องบอกว่าเด็กคนถือไฟนะฮะคุณเอก ว่ามาเลยอวยพรเลยพี่กันครับผม เขาบอกขอให้มีความสุขมากๆเสียงเขาไม่ค่อยดีนะฮะแหบเมื่อคืนหนักเมื่อคืนหนัก คนหลังเลยครับต่อคนนี้นี่สำคัญสุดนี่
ครับผม
โหย โหย
ยังไงครับ
อวยพรอะไรน้องครับ
ก็ไม่มีอะไรจะ
ไม่มีอะไรมาก
แค่อยากบอกว่ารักผัวไม่ใช่นะครับ จะบอกว่าถ้า ปีนี้น้องอายุเท่าไหร่พี่ไม่รู้แต่พี่อยากให้รู้ว่าความสำเร็จในชีวิต เนื้อคู่เนี่ย มันจะเริ่มต้นจากปีนี้เป็นต้นไป
โอ้โห คุณตบมือเลยครับชายคนนี้เดี๋ยวก่อนครับยังไม่จบ
คิดนาน อย่าเรื่องเยอะ
ผมขอถามอีกนิดนึงฮะ
ว่าครับ
ปกติมันตากล้องวันนี้โดนถ่าย
โดนถ่ายเองนะครับ
ผมขอถามนิดนึงครับ
ได้ครับ คุณถามดีๆนะครับ
พี่ทอมครับ
ครับ
มีแฟนยังครับ
มีนะครับ
ชื่ออะไรครับ เอายังไง
นับหนึ่งครับผม
คือคนเมื่อกี้นะฮะเสื้อชมพูนะครับที่ใส่ฟันเหล็กนะฮะสิวเยอะๆนะฮะคนเมื่อกี้
จะเริ่มรำคาญควันแล้วเนี่ยเผาฟันแล้วเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไป
โอเคครับผมครับ
คนต่อไปนะคนนี้รุ่นน้องของเราเอง ไปทุกที่ที่มีพี่กันอยู่ น้องเลิฟครับน้องก้า
ห้องน้ำเข้า
ฉายาก็คือคุณลุงนะฮะคุณลุงถามน้องก้าด้วยครับน้องก้าครับ
ก้าลงสวย
รักพี่กันไหมครับ
นะครับ
มากไหมครับ
ครับ
อวยพรพี่กันนิดนึงครับผม
ขอให้พี่กันมีตัวอ่อนเยอะๆครับ ขอให้ได้ตัวอ่อนทุกตัวที่เล็งไว้ครับ
โอ้ลูกออกทีก็มี81แล้ว โอเคครับผม
วันเกิดครับพี่กัน
โอเคขอบคุณครับ สวัสดี นี่รอ ว่าอาจจะไม่เห็นผมนะฮะตรงนี้แต่ผมบอกเลยว่าน้องคนนี้เขาชื่อเต้ยนะครับผม มีอะไรอวยพรคุณกันครับ
ขอให้พี่กันแบบลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเลยพี่
เยี่ย คนต่อไปหันขวาเลยครับ นี่ครับไกด์มากับแฟนเย้ คนน่ารักอ่ะ ไม่สายอะสาย
สไตล์แบบร้านแจ่ม
ครับผมมีอะไรอวยพรกันครับผม
ของกัน
ดังๆหน่อยครับนิดนึงครับ
ผมความปรารถนาครับ
ครับผม
แค่นี้ครับ
แค่นี้จบอ่ะหันขวาต่อเลยครับ
ไกลกัน
มานี่เลยครับคนนี้เราจะพลาดไม่ได้นะครับผม คุณแบงค์คุ้มค่า นี่นะครับผม นี่นะครับอวยพรอะไรเพื่อนกันครับ
แสง
อวยพรอะไรคุณกันครับ
ก็ขอให้เพื่อนกันร่ำรวยร่ำรวยครับขอให้เซฟเขาแรงๆครับแค่นี้ครับ
แรงด้วยความคุ้มค่านะครับ แรง
คุ้มค่าครับ
ต้องคุ้มค่า มันคืออะไรครับมันคืออะไรเนี่ยเพื่อนอยากรู้มาก
ก็คือเราหาตังค์เองครับเวลาเราซื้ออะไรต้องเลือกอย่างที่
เชีย ยอดนะครับ
มันคือการคุ้มค่า
ยังมีสามพี่เองป่ะครับ
ไม่ซื้อครับมีคนให้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปเลยครับ เพื่อนรักเขาเหมือนกัน เรียนมาด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะถามเขาหน่อยว่าเขาอยากจะอวยพรอะไรเพื่อนเราคนนี้เชิญครับคุณอาร์ตครับคุณอาร์ตครับเย็ดกำลัง mix อยู่ฮะกำลัง mix อยู่นะเนี่ยกำลัง mix อยู่
ไอ้รถเสียงเฮ้ยดู
ดูอะไรดูได้เเขาฉายาอาร์ตพ่อสั้นนะครับคนนี้
ไปสั้น ไปรถ
ไอ้เก๋เก๋ตอนนี้เขาจะวิ่งกับคุณโอมแล้วนะ
นี่ไงต่อนี่เปลี่ยนคู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนเราจะนอกเรื่องเราบอกคุณอาร์ตถามคุณอาร์ตนิดนึงว่าอยากจะอวยพรอะไรวันเกิดกันครับ
อวยพรนะครับ ก็
อันนี้แนวไหน
ขอให้ มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตแล้วกัน
แค่นี้เหรอครับ
ดังๆหน่อยก็ร่ำรวยร่ำรวยครับรวยแล้วเอาเงินมาแบ่งเพื่อนด้วย
ไอ้สำคัญตรงนี้นะฮะ
ประเด็นนะครับ กันชนท้ายอ่ะ
เออ
ไอ้ที่เหอะมึงอ่ะ
ผมขอพูดนิดนึงนะฮะในเมื่อผมเป็นพิธีกร กันชนเนี่ยแม่งล่อจะ3 ปีแล้วมึงยังไม่ใส่มึงทำอย่างอื่นได้
อุตส่าห์ขับหนีเลยซื้อแม่งยังไม่ใส่ทุกวันนี้เลย
กูยังไม่รู้ว่ามันหายไปแล้วหรือยังด้วยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวยังอยู่ใช่ไหมโอเคขอบคุณครับคุณอาร์ตต่อไปเลยครับคนนี้ครับคุณต่อ นี่ครับนี่ครับต่อศักดิ์ครับต่อศักดิ์ อยากอ้าวโอ้ยรถแรงนะรถแรง อยากอวยพรอะไรวันเกิดกันครับ
ขอให้ได้ตัวเด็กเยอะๆครับ
ตัวอ่อน
ตัวอ่อนก็ได้ครับ
ทำไม
ขอให้กินข้าวผัดปูเยอะๆด้วยครับ
ทำไมถึงมีแต่คนอวยพรเรื่องนี้ผมอยากจะรู้ครับคุณต่อ
เขาเป็นคนชอบกินกระดูกอ่อนครับ
เยี่ย
เขาจะได้ไม่ต้องคายครับ
เยี่ย ขอบคุณมากครับคนต่อไปนี่เพื่อนตั้งแต่สมัยประถม
เมา
พลาดไม่ได้เมาทุกงานงานปักเชิงปักช่องต้องบ้านคนนี้ครับผมขอแนะนำนิดนึงไล่เบญจา นี่ครับคนนี้ครับไล่เบญจาไล่เบญจา นี่ฮะนี่ฮะมานี่เลยมานี่เลย คุณเปาครับชื่อคุณเปาอยากอวยพรอะไรวันเกิดกันครับ ไม่ร้องครับไม่ร้องไม่เอาเปาเปาไม่เอาเปา เปาไม่เอา
บอกว่าอะไรดีวะ
ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าซึ้ง ชิบหาย
ขอให้มีความสุขครับ
น่าเลิฟแค่นั้นเองเหรอ
เดี๋ยวกูเอาเหล็กไปขายบ้านครับผม
เยี่ยโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคนต่อไปครับ นี่นะครับเจ้าของวันเกิดคนนี้นะฮะ เย้เย้ คุณกันนะฮะคุณกัน
ตาครับไม่ได้ครับ
คุณกันนะฮะ อูอูอูน้องอูน้องอูน้องอู น้องอู เดี๋ยวเราขอฟังคำอวยพรจากเพื่อนๆหน่อยนะครับผมเพื่อนๆครับทุกคนครับ มีอะไรจะอวยพรเพื่อนกันเราบ้างครับผมเชิญครับเชิญครับ เอาครับเริ่มเลยครับเอาน้องปูนก่อนน้องปูนก่อนน้องปูนก่อนเร็ว
นะครับก็ขอให้พี่กันมีความสุขนะครับรวยๆเมีย
รวยแล้วทุกวันนี้
เมียเร็ว
ต่อไปครับคุณปุ๊กครับคุณปุ๊ก
ก็ขอให้พี่การทำกิจการรุ่งเรืองนะครับก็ขอให้หล่อล่ำซ้ำมันกระจายไปเลยนะพี่
หล่อล่ำซ้ำมัน
ทีนี้เราอยู่โซนนอกไปเรียบร้อยเดี๋ยววัน ทุย มีคนแซวนะครับอย่าไปสนใจมันวันนี้เราจะมาดูโซนในกันบ้างเอาคนนี้ก่อนเลยครับแฟนคุณป๊อป อยากจะอวยพรอะไรคุณกัน
ค่ะขอให้มีความสุขค่ะกิจการรุ่งเรือง
เยี่ยมขอบคุณครับต่อไปเลยนะครับ เมียอีเจ๊ เมียอีเจ๊นี่ตัวเด็ดหาตังค์ให้ผัวมันตลอด ไม่ต้องค้ำเอามาทางนี้เลยครับอยากอวยพรอะไรกันครับ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงมีเมียสวยๆนะ
มันมีการกระซิบด้วยนะต่อเลยครับผมน้องหมวยน้องหมวยนี่น้องหมวย นั่งเลยลูก น้องหมวยครับมีอะไรจะอวยพร โอเคเสร็จแล้วนะฮะ อ๋อยัง มาครับ
ขอให้พี่ได้เมียสวยๆลีลาดีๆ
โอ้โห
แล้วก็ รวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ
มีเน็ตครับว่า ลีลาดีๆด้วยนะโอ้ยเอามาตอบน้องฟองครับอย่าเพิ่งลุ้นไพ่ฮะอ้าวมีอะไรจะอวยพรวันเกิดพี่กันครับ
พูดไม่ออก
มานี่ฮะ เขินนะฮะพูดไม่ออกแต่ได้ข่าวว่าที่เกาะล้านคู่นี้ฮอตมาก อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย คือไม่พูดต่อดีกว่าฮะไม่ว่ากันอันนี้ครับรุ่นใหญ่ของเราอีกคนนึงครับ พี่อ้นครับพี่อ้น พี่อ้นครับอยากจะอวยพรวันเกิดน้องกัน
ขอให้น้องกัน อะไรอ่ะ
อะไรครับพี่อะไรครับพี่
ขอให้น้องกัน อะไรมีความสุขเยอะ
อันนี้คือเหล้ายังไม่ลงนะฮะถ้าเหล้าลงเมื่อไหร่แล้วคล่องเลย โอเคครับนี่แหละครับรุ่นน้อง ถามคนนี้ต่อเลยนะฮะอ้าวมีอะไรจะอวยพรวันเกิด ฮะอวยพรวันเกิดอะไรวันเกิดกัน ฮะ ว่าไงลูกฮะว่าไงลูกฮะฮะพอแล้วหยุดได้นะ ยังอีกนะมันยัง
อยู่เลยเนี่ย
สวัสดีครับคนต่อไปเลยนะครับผมมึงไม่ต้องถามเขาว่าสวัสดีเยอะกูรู้มันต้องสวัสดีก่อนยังอีกอีนี่เลยเมื่อวานนี้ทำเรื่องกับกูเยอะ เริ่ม เยอะอ้าวมีอะไรอยากจะอวยพรวันเกิดพี่กันครับ
แฟดแรงมาก ขอให้พี่กัน
ปากไม่ต้องห้อย
ขอให้พี่กันหล่อรวย ตื้อตื้อตื้อ
ไอ้ที่มันรีบที่จะพูดนะครับเพราะว่านี่ฮะ
แม่งดูดิ
เย้ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะฮะใจเย็นนะฮะเจ้าต่อเลยเจ้าเดี๋ยวค่อยแจกเจ้าต่อเลยอวยพรกันครับ
ขอให้กันมีความสุขครับ เจอเด็กๆอ้อๆใหม่ไม่ต้องสนใจเก่าๆเราหล่ออยู่แล้วนะ
เยี่ยม ต่อน้องอุ้มเลยฮะต่อน้องอุ้มเลยน้องอุ้มครับ
ไกลเกิน
โอ้ยพอแล้วมันเกิดกันครับ
ขอให้หล่อๆรวยๆค่ะ แล้วก็ มีความสุขมากๆ มีแฟนสวยๆสวยกว่าเดิมค่ะ
เย้ต่อซ้ายเลยครับต่อซ้ายแล้วพี่หนิงครับรุ่นใหญ่เรานะฮะ
8ครับ
ปีนี้85แล้วนะอย่าเพิ่งโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยอวยพรก่อน
ไม่เกี่ยวละสามตาแล้วนะ
ไม่กินเก้าหลัง ซ้ายต่อเลยครับซ้ายต่อเลยครับ
ตัดเป็นเงี้ยบอด
ฟ้าครับ
ให้
สามตาแล้วนะ
ตาต่อไปนัดเสียตลอดเวลา
เอ้ยอุ้ยให้อวยพรเพื่อน ไม่ใช่ไพ่ไม่ใช่ไพ่
ขอให้การมีความสุข
สองเด้งหรือสองเด้งเงี้ย
ขอให้ลืมมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับวันที่ดีกว่า
คนสุดท้ายครับนี่เลยฮะตัวเด็ดของเราช่างประจำกลุ่มนะฮะลูป ช่างยาครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขาเหมือนกันนะครับมีอะไรจะอวยพรเพื่อนกันครับ
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะขอให้รวยๆเฮงๆแล้วกันน้อง ถ้ารวยแล้วอย่าลืมแล้วกัน
ต่อทางนี้ ครับ ผมนะครับ <coughs> พิธีกร ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่าขอให้เพื่อนกันมีความสุขมากๆเรียนจบไวๆเป็น เด็กเป็น ต้องบอกว่าเป็นลูกที่น่ารักของพ่อแม่นะครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีและผมก็ขออวยพรต่อเลยคือพี่ยะนะครับขอให้พี่ยะกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมพิทักษ์พงศ์สุนทรยานนท์ จบรายงาน
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me. Hush now, I'm on the rock, I give you complete bliss. I got your wow, wow. Look at my bottom, give that a kiss. I am so super, duper, duper. I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and money rolls down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Into the party, call me dandy candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, duper, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me.